แพทย์เผยเคส คนไข้ใช้น้ำมันหมูทำอาหารทุกวัน ป่วยเป็นโรคหลอดเลือดสมองตีบตัน แม้แต่เด็กยังเป็นโรคความดันโลหิตสูงข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวของสุขภาพที่สำนักข่าว อี ที Today รายงานกันค่ะ ตันดันซี เขาออกมาบอกเล่าในรายการหนึ่งนะคะ ที่เผยให้เห็นการบริโภคน้ำมันหมูที่มากเกินไป และมันก็ก่อให้เกิดโทษมากกว่าที่คิดด้วยนะคะ พร้อมกับเล่าอุทาหรณ์ของครอบครัวหนึ่งที่ขายหมูที่ไม่เพียงแต่กินหมูทุกวันเท่านั้นนะคะ แต่ยังใช้น้ำมันหมูปรุงอาหารอีกด้วยค่ะ เมื่อต่อมาพวกเขาไปตรวจสุขภาพก็พบว่ามีคนในครอบครัว สองถึงสาม คนเป็นโรคหลอดเลือดสมองตีบตัน ซึ่งค่อยๆเกิดขึ้นทีละคน และแม้แต่เด็กผู้ชายในวัยสิบขวบ ก็ยังต้องทนทุกข์ทรมานจากโรคความดันโลหิตสูงอีกด้วยนะคะ โดยสาเหตุของโรคนี้เกิดจากการกินน้ำมันหมูทุกมื้อค่ะ แพทย์ชี้ให้เห็นนะคะว่าเนื่องจากน้ำมันหมูมีกรดไขมันอิ่มตัวที่สูงค่ะ ถ้ากินมันหมูมากเกินไปก็ได้รับทั้งแคลอรี่และกรดไขมันอิ่มตัวที่มากเกินกว่าความเหมาะสม จึงเพิ่มคอเลสเตอรอลที่ไม่ดี และอาจจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพของมนุษย์ โดยเสี่ยงต่อโรคความดันโลหิตสูงและโรคหัวใจด้วยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ การทานน้ำมันหมูเป็นครั้งคราวก็ไม่ได้เป็นอันตรายอะไรมากมายนะคะ ซึ่งเขาได้กล่าวอีกนะคะว่าไม่มีน้ำมันที่ดีและไม่ดีอย่างแน่นอน เนื่องจากน้ำมันปรุงอาหารแต่ละชนิดสามารถทนต่ออุณหภูมิที่แตกต่างกันในการปรุงอาหารได้ โดยได้แนะนำว่าหากปรุงอาหารควรใช้น้ำมันที่มีกรดไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยวสูง เพื่อช่วยเพิ่มคอเลสเตอรอลที่ดีของร่างกายค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ